ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงอันดับโลกพุ่งอย่างแน่นอนครับหากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบุกโค่นทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้ในครั้งนี้เมื่องานนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเตรียมจะนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ระดับโลกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สาม ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ ณ สนามเออร์ลิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาท็อปอันดับเจ็ดของโลกที่เป็นเจ้าภาพวันที่ สิบ กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย โดยสถานการณ์ปัจจุบันทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นรั้งอันดับที่ สิบเก้า ของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลโบเปิดคะแนนอันดับโลกออกมาแล้วหากว่าทีมสาวไทยสามารถบุกโค่นเอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาจะทำให้คะแนนอันดับโลกของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพุ่งกระฉูดแตกบวกมากถึงนะผมบวก สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง คะแนนคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนและมีโอกาสที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับโลกจะพุ่งขึ้นไปรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของโลกในครั้งนี้ก็เป็นได้อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของทางฝั่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตบอเมริกาให้ด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมจะจัดงาน เอฟ เอ Thailand Award วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้พร้อมเปิดชื่อเจ้าภาพบอลคิงคัพ โดยงานนี้เรียกว่าเชิดชูเกียรตินะฮะเมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะจัดงาน เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบสี่ เชิดชูเกียรติผู้ที่สร้างผลงานโดดเด่นในวงการลูกหนังไทย สามสิบ สาขาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้พร้อมกับเผยจังหวัดเจ้าภาพ คิงส์คัพ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เตรียมจะจัดงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติ เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบสี่ ประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกย่องผลงานของนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินสโมสรและก็บุคลากรในวงการฟุตบอลไทยที่สร้างผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นได้ในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งพิธีมอบรางวัลจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาณ ทางด้านของ เบอร์ติเคชนะฮะฮอลส์แอททองหล่อหรือว่าเหม่งจ๋ายกรุงเทพมหานครโดยในปีนี้จะจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่แปดตั้งแต่ปีหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในครั้งนี้สำหรับปีนี้มีรางวัลรวมทั้งสิ้น สามสิบ รางวัลครอบคลุมผลงานจากลีกอาชีพฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดโดยที่จะพิจารณาจากข้อมูลสถิติในการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยไฮไลท์เช่นอย่างเช่น Men Player of the Year Women Player of the Year ไทยลีก เอ็ม วี พี Top Score Coach of the Year Thai Women League Best Eleven President Award จากนายกสมาคม และก็รางวัลด้านเยาวชนการพัฒนาสโมสร และก็รางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยม นอกจากนี้ในงานดังกล่าวสมาคมจะประกาศจังหวัดเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด โดยมี สาม จังหวัดที่เสนอชื่อได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสงขลา และก็จังหวัดกาญจนบุรี โดยการคัดเลือกเจ้าภาพจะพิจารณาจากความพร้อมในด้านของสถานที่จัดการแข่งขัน ระบบการรองรับของแฟนบอล รวมไปถึงการส่งเสริมภาพลักษณ์วงการฟุตบอลไทยในระดับนานาชาติ ส่วนงาน เอฟ เอ Thailand Awards นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของวงการฟุตบอลไทย และก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกภาคส่วนได้มุ่งเน้นในการพัฒนาเพื่อที่จะลุยศึกวงการลูกหนังไทย อนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรมาดามแป้งจัดให้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เมื่อ Lion City Sailors คว้าตัวดิเอโก้คอสตาแบ็กซ้ายโปรตุเกสร่วมทัพถาวรนะ เมื่องานนี้ทึ่งเลยนะฮะเมื่อ Lion City Sailors ทีมดังจากสิงคโปร์คู่แข่งของแข้งเทพในศึกช้อปปี้คัพเดินหน้าเสริมทัพในการคว้าตัวดิเอโก้คอสตาแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสร่วมทีมแบบถาวรหลังโชว์ฟอร์มเด่นยังช่วยยืมตัวในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสโมสร Lion City Sailors ทีมแกร่งจากสิงคโปร์และก็หนึ่งในคู่แข่งของทรูแบงคอกในศึกช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบห้า ประกาศในการคว้าตัวดิเอโก้คอสตาแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสจากทางด้านของฟามาริเกาทีมในลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาร่วมทีมแบบถาวรด้วยสัญญา ห้า ปี หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจระหว่างการยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยคอสตาในวัย ยี่สิบสี่ ปีถือว่าเป็นแบ็กซ้ายสมัยใหม่ที่โดดเด่นในเกมรุกมีจุดแข็งด้านการเปิดบอลและก็ลูกตั้งเตะที่แม่นยำ โดยในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและก็จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์พร้อมทำไป สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ด นัดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากผลงานระดับทวีปแล้ว คอสตายังมีบทบาทสำคัญในการพา Lion City Sailors คว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศทั้งลีกสูงสุดของสิงคโปร์และก็ฟุตบอลถ้วยในฤดูกาลเดียวกันถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาถาวรกับทางด้านของคอสตาถือเป็นการเสริมความแข็งแกร่งสำคัญของ Lion City ก่อนจะลุยศึกช้อปปี้คัพและก็ฟุตบอลระดับนานาชาติในช่วงปีหน้าในครั้งนี้นะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ Lion City Sailors เตรียมจะฉะกับทางด้านของสโมสรประเทศไทยของเรา โดยการเตรียมทีมไว้รอนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องตื่นตัวกันหน่อยแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงตะวันตกดาร์บี้ประเดิมไทยลีกเดือดตั้งแต่วิกแรกเลยนะ โดยกันนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่ของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ที่ปีนี้บอกได้เลยนะว่าเดือดตั้งแต่นัดแรกเพราะว่าบริษัทไทยลีกเพิ่งจะคลอดโปรแกรมสามนัดแรกออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยคู่เปิดสนามจะเป็นดาร์บี้แมตช์ภาคตะวันตกที่เรียกว่ารับประกันความมันไฟลุกอย่างแน่นอน โดยเริ่มต้นกันที่วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนัดเปิดหัวจะเป็นการพบกันระหว่างราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านรับพลังการ เอฟ ซี น้องใหม่ที่กำลังมาแรงซึ่งในแมตช์แมตช์นี้ถือเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเพราะทั้งคู่ต่างก็อยู่ฝั่งตะวันตกเหมือนกันแถมพลังการ เอฟ ซี เองนั้นก็ประกาศชัดเจนตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาว่าจะไม่มาเป็นไม้ประดับของใครในครั้งนี้เพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะ โดยต่อด้วยวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะมีเตะกันอยู่ ห้า คู่เต็มๆน่าสนใจก็คือลำพูนวอริเออร์ปะทะกับด้านของบุรีรัมย์ยอดทีมแชมป์เก่าที่ออกไปเยือนเหนือ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ที่ดวลกับ บี จี ปทุมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พบกับชลบุรี เอฟ ซี และก็เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมจะมีอีก สาม คู่ปิดท้ายด้วยทรูแบงคอกพบกับระยอง เอฟ ซี ซึ่งพูดถึงการกระจายทีมในศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลนี้จะมีทั้งสิ้น สิบหก ทีมจากทั้งหมด สิบห้า จังหวัดทั่วไทยโดยทางด้านของฝั่งกรุงเทพนะฮะและก็ปริมณฑลยังคงหนาแน่นที่สุด สี่ ทีมคือการท่าเรือเมืองทอง บี จี ปทุมและก็แบงคอกภาคกลาง สาม ทีมได้แก่สุโขทัย อุทัยธานี เอฟ ซี และก็อยุธยาภาคตะวันตก สาม ทีมได้แก่ราชบุรีพลังการและก็ประจวบภาคเหนือ สอง ทีมได้แก่เชียงรายและก็ลำพูนภาคตะวันออก สอง ทีมได้แก่ชลบุรีและก็ระยองภาคอีสาน สอง ทีมได้แก่บุรีรัมย์และก็นครราชสีมาอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาก็คือการที่ไทยลีกประกาศยกเลิกการใช้กฎ Head to Head สำหรับการจัดอันดับในกรณีที่คะแนนเท่ากันโดยจะเปลี่ยนมาใช้ผลต่างประตูได้เสียแทนในฤดูกาลนี้ทันทีซึ่งแน่นอนนะว่าทีมจะเพิ่มความมันให้กับทุกแมตช์เพราะว่าแต่ละทีมต้องเน้นยิงประตูและก็รักษาผลต่างให้ได้ดีที่สุดในครั้งนี้โดยฤดูกาลนี้เปิดหัวมาแบบที่ไม่มีเกมอุ่นเครื่องให้กับร่างกายกันเลยเจอศึกใหญ่ไฟลุกทันทีโดยเฉพาะราชบุรีโดนกับพลังการที่บอกได้เลยนะว่าสนามมิตรผลสเตเดียมจะลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนแฟนบอลราชบุรีเองก็ถือว่าอยากจะเป็นเช็คของน้องใหม่ไฟแรงขณะที่พลังการก็อยากจะประกาศศักดาว่าพวกเขาเองนั้นไม่ได้ลงมาเล่นๆในครั้งนี้และด้วยกฎลูกได้เสียจะมาแทนที่ Head to Head ทุกแต้มทุกประตูจึงมีค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่าเผลอพลาดแม้แต่นัดเดียวเพราะอาจจะเป็นตัวตัดสินแชมป์หรือว่าตกชั้นได้เลยในบั้นปลายฤดูกาลใครเป็นแฟนบอลทีมไหนเตรียม เชียร์เตรียมเสียงเตรียมธงให้พร้อมเพราะว่าไทยลีก สองพันยี่สิบห้า จะเปิดฉากวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วมาเดือดไปด้วยกันทั้งประเทศนะครับอ่าถ้าผมอีกเวลาอีกหนึ่งเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นไปเตรียมตัวรอได้เลยและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิไซประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ